E-FARM LAMPHUN ผ่านไป 3 วันของการเลี้ยง หนูน้อยนะครับ หนูน้อยลูกหนูพุกยักษ์ของ E-FARM LAMPHUN นะฮะ ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาในเรื่องของการให้อาหารโดยเฉพาะการให้นมนะครับ วันนี้ก็เลย ไปซื้อ ที่ให้นมมา มีคนแนะนำให้ ไปซื้อสลิง เข็มฉีดยานะครับ เพื่อที่จะให้นม น้องๆนะฮะ ดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าวันนี้เราไปซื้อมานะครับ ได้มาแล้วนะครับ และนี่ก็คือ สลิงเข็มฉีดยาโอ๊ยตกเลย นี่ฮะได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่า นี่เราก็ได้ทำการชงนมผงนะครับ นี่ นมผงสำหรับเด็กทารกนะครับ ชง มี กำลังอุ่นพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับสำหรับการให้นม น้องๆหนูพุก นะลูกหนูพุกยักษ์ นะ วัยประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์กว่าๆนะฮะหลังจากที่คลอดออกมาแล้ว1อาทิตย์กว่านะครับ นี่ เขาอยู่กับแม่เขาเขาได้นมแม่เขานะครับโตไวมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองให้นมดูนะครับ จากคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวของ E-FARM LAMPHUN นะจ๊ะ นี่เจ้าตัวโต นี่เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ผลไหม กินไหม กินไหม
หรือเปล่า
กินดิกินดิ อ้าวไม่กินไม่กิน ลองใหม่นะครับลองใหม่ นี่กินไหม กินเลยนี่ ได้ผลนะได้ผล ได้ผล โอ้ ได้ผลได้ผลได้ผล นี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับเรามาดูตัวที่เล็กที่สุดนะฮะ ใน3ตัว น้องนุชตัวเล็กที่สุดเป็นไง <laughs> งง กินได้ฮะ ได้กลิ่นนม ได้กลิ่นนม โอ้หยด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  โอ้หยดหยดหยด จะรอดไหม อ้าวกินกิน จะรอดไหม จับเองเลย แล้วกินกิน ไม่เอา อ้าวมาดูตัวที่สาม จะกินไหม อ้าว ตัวที่สามหนี อ้าวกินไหมกินไหม กิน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  ถ้าเป็นแบบนี้ น่าจะรอด
嗯嗯，
จะรอดจะรอด <laughs> มัวแต่เล่นกันนะครับ แต่ก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เริ่มรู้จัก เลีย นะครับใช้ลิ้นเลียนมนะครับ เดี๋ยวลองไปให้ดูเนาะ